รับงานของของเราสองคนน่าจะมีศิลปินอีกหลายๆท่านที่เหมือนกับว่าเป็นการ ออกไป
รู้สึกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสียสมาธิแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตอบไม่รู้เรื่องอะเนี่ยไม่รู้พูดถึงไหนละ
ขอโทษ ไป มากับพีพีก็ดีใจครับเติมพลัง
เหมือนเราส่งพลังบวกให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมฮะ
เติมพลังไงเติมพลังไง เติมพลังไงเติมพลังไง
ยังไงอ่ะ
ยังไง เติมพลังไง
ก็เติมให้ไง
ฮะ
เติมให้ไง
เติมพลังไงเติมพลังไง เติมพลังไง มีอะไรกับฉันหรือเปล่า
หนูหนูฝากไปลอยๆเฉยจะรับไม่รับก็ไม่รู้ไง
เคยได้แหวนบ้างยังเจ็ดปีที่ผ่าน
ก็รออยู่ครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดเยอะๆให้ก็ให้เขาซื้อให้แล้วล่ะทำตัวน่ารักน่ารักก็พอหนูฝากไปเขาดูหรือเปล่าพี่
ดูตลอดนางงนางงามผมก็ดู
จะคือวันนี้คือเธอ
ก็ใช้ได้นะเขาใช้ได้
อ่ะชุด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  ผ่านนะผ่านไหม
กี่คะแนน
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยเท่าไหร่
เต็มร้อยให้สัก สาม
สามล้าน
สามเฉยๆเลย แต่ว่าของผมเต็มสามเนี่ยมันคือรันเวย์ขอแบบ เอ็ม ยู ที ได้ป่ะ พี พี Grid Entertainment
ใช่ครับงานบิวกิ้นก็ติดต่อผ่านทาง พี พี Krit Entertainment
ให้เขารับงานให้สิ
ได้เลือกให้ เดี๋ยวเลือกให้ไง
แล้วแต่ได้
ไม่ไว้ใจหรอ
ไว้ใจดิได้อยู่แล้ว
อ่าเห็นป่ะได้แล้วพูดแล้วนะโอเคอ่ะ
ได้ บิวกิ้น Tempo นะครับ Guest List อะไรพวกนี้ต่างๆเริ่มนิ่งแล้วต่อไปเป็นเรื่องของการ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย โจนิ่งแล้วไม่เห็นจะรู้เลยสรุปต้องขึ้นไหมเนี่ยต้องขึ้นไหมเนี่ย
อยากขึ้นปะล่ะงานของผมพีพีเขาทำอะไรก็ได้อยู่แล้วทุกอย่างมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา
อ่ะโอเค
แต่ลองนะ
งั้นแล้วเดี๋ยวเลือกให้ทุกเพลงด้วย
ไม่ใช่
บอกให้รับงานให้แล้วเนี่ย เป็นซิงเกิลใหม่ครับผมได้ฟังยัง
เขาไม่ได้ให้ผมฟังซะหน่อย
แบบฟังมาหรอก็มีพระเอกวี
ก็ก็รู้ฮะรู้รู้เป็น
แล้วใครอ่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล เขาไม่เคยชวนผมนะชวนตอนไหน
เจอไปแล้ว
มีหลักฐานหรือเปล่า
มี
ไหน
ได้เดี๋ยวโพสเลย
ได้เออทำไมไม่ชวนอันนี้อ่ะ
อย่าเขา ฝากไว้ก่อนเถอะ